สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel KyoYOLO สำหรับวันนี้ก็จะมา เรทแม่งของจริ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 งมึงจะเล่นใหญ่ไปไหน <laughs> แหม่ผสมนะผสมวันนี้ช่วงนี้ก็เรทมาแล้วนี่ดูเวลาก่อน นี่เวลาตอนนี้ 12:44 นะ local time หรือเที่ยง 44 นาทีแหม่ จะเป็นช่วงของเรทนะวันนี้ ก็จะมีสูตรอีกแล้วนี่สูตรคราวนี้ได้แน่นอน มีน้องบอกมานี่เริ่มที่คู่แรกเลย นี่ตัวอะไรครับลี ลีเนี่ย ลี ลีลีโอกับโบโบลีโบลีลิโป้ลิโป้แน่นอน กูก็แถไป <laughs> ลิโป้แน่นอน โอ้โห มาแล้วจังหวะนี้ ไปดูกันเลยดีกว่า มันก็ดีแหละ มันก็ดีแหละกำลังปั้นอยู่เลยช่างมันโอเค ถึงไม่ใช่ลีโป้ก็ตัวแรกผ่านไป ตัวต่อมา
Well then, let's go on an adventure.
ตัวแทนของอัศวิน <laughs> อีกแล้ว ตัวแทนของอัศวินอีวานนี่ อัศวินบวกตัวน้ำแข็ง อัศวินน้ำแข็ง สไปสไปแน่นอน <laughs> ถึงไม่ใช่เรทของมันแต่สไปก็มาแน่นอนแหมมาดูกัน
A new hero joined your party.
เชี่ย รู้สึกเครียด เละบอกเลย เละ ตัวสุดท้าย ก็
Well then,
ตัวแทนของอัศวินอีกแล้ว
let's go on an adventure.
อัศวินบวกอัศวิน มันก็ต้องได้อัศวิน Seven Knights สี่จักรพรรดินี่ พวกนี้อัศวิน อัศวินแน่นอน บอกเลย มาแล้ว ดวงกำลังมาตอนเนี้ย ตอนแรกตีล่อเฉยๆนี่ดวงของจริงมันอยู่ตรงนี้ อัศวิ
You are not a worthy challenge for me.
น กูไม่เอานักสู้